สวัสดีวัยรุ่นครับวันนี้เราจะ ไปหามะพร้าวตาม Fc ขอนะครับ Fc ขอให้ โชว์ ใช้มือฟันมะพร้าวนะวันนี้เราเดินมา อยู่ที่บนสะพานลอยของ ของเอ่อจังหวัดฉะเชิงเทรานะวัยรุ่น เดี๋ยวเราจะพาดูไปหามะพร้าวดูว่ามีไหมในตลาดสด ถ้ามี เดี๋ยวไปโชว์ให้ เอฟ ซี ดูว่าการใช้ มือเปล่า ในการผ่ามะพร้าวหรือว่าในการ ขุดมะพร้าวหรือในว่าแกะเปลือกมะพร้าวนะวัยรุ่น เดี๋ยวจัดไปนะวัยรุ่น ครับวัยรุ่นเราก็มาถึงในตลาดที่เรียบร้อยแล้วนะวัยรุ่นเดี๋ยวไปดูกันว่า มีไหมมะพร้าวเดี๋ยวไปดูวัยรุ่น ครับวัยรุ่นดูสภาพบรรยากาศ ทางร้านนะวัยรุ่น นี่วันนั้นวัยรุ่นที่เรามาซื้อแตงโมตรงนี้นะวัยรุ่น กินโชว์ตรงนี้วัยรุ่น ร้านนี้วัยรุ่นวันที่เรามาโชว์กัน นี่วัยรุ่น อะไรเยอะแยะดอกดอกไม้นี่วัยรุ่น มีง้อด้วยวัยรุ่น ลำไยแก้วมังกร ลองกอง อะโวคาโดแอปเปิ้ล องุ่น มีครบทุกรูปแบบวัยรุ่น เฮ้ย มาเจอมะพร้าว แต่ไม่ใช่เป็นโลกนะวัยรุ่นเป็นน้ำปาดนะวัยรุ่น เป็นร้านแบบแบบ เฮ้ย เจอแล้ววัยรุ่นเจอแล้ว วัยรุ่นครับในที่สุดเราก็มาเจอมะพร้าวนะวัยรุ่น นี่ครับมะพร้าว เดี๋ยวเราไปขอซื้อสักลูกนะวัยรุ่นเพื่อไปโชว์ให้ เอฟ ซี ดูจัดไปนะวัยรุ่น วัยรุ่นเจ้าของร้านบอกว่าให้ถ่ายหน้าร้านด้วยนะ เผื่อใครที่สนใจจะมาซื้อหรือจะมาอุดหนุนก็มาได้นะวัยรุ่นที่ฉะเชิงเทรานะวัยรุ่นบ้านโพนะวัยรุ่นจัดไปครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของร้านนะวัยรุ่นนี่ครับบรรยากาศของร้าน อบอุ่นเลยทีเดียววัยรุ่น มีคนมาซื้อนะวัยรุ่น ราคาดีเลย แต่ไม่แพงนะวัยรุ่นยี่สิบบาทเอง อ่า มะพร้าวปั่นนมสดนะวัยรุ่นมะพร้าวปั่นนมสดโอเคนะวัยรุ่นจัดไปครับใครที่สนใจก็มาได้นะครับ ค่ะก็ถึงเวลาแล้วนะครับวัยรุ่นผมเชื่อว่าทุกคนก็ อยากเห็นเหมือนกันแหละว่าการใช้มือเปล่าฟันมะพร้าวมันจะได้ไหมมันจะเป็นไปได้ไหมวัยรุ่น เนี่ยอุตส่าห์ผมเก๊กมือแบบไม่นิ้วไม่แตกนะเนี่ยลักษณะท่าตรงนะวัยรุ่น เก๊กมือ เก๊กมือเก๊กมือวัยรุ่นย้ายมือแตะแตกนิ้วแตกนะ ภาษาไทย แตะแตกนะวัยรุ่น ลักษณะท่าทางของท่าตรงก็คือการเก๊กมือนะไม่ให้ นิ้วแตกโอเคไหมวัยรุ่น เดี๋ยวเรามันดูว่าการฟันมะพร้าวด้วยมือเปล่ามันจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ผมก็มีตัวช่วยวัยรุ่น เดี๋ยวไปดูกัน ดูนะวัยรุ่นดูดีๆนะ เผลอๆมัน จะแตกกระเด้งออกก็ได้วัยรุ่น เผลอๆมะพร้าวจะแตกกระเด็นใส่หน้าผมก็ได้วัยรุ่น ดูนะวัยรุ่น ผล ของการใช้มือเปล่าไม่ได้วัยรุ่น โบบอกว่า มีทั้งหมด การเอาตัวรอดมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดวิธี แต่วิธีที่ใช้มือฟันอาจจะเป็นวิธีเก้าสิบเก้าก็ได้วัยรุ่น แต่วิธีที่ผมใช้ช้อนนะ มันจะเป็นวิธีที่ หนึ่งร้อยก็ได้วัยรุ่นมันดูกันมาดูกันว่าได้ไหม ดูนะวัยรุ่น เอ้ย ได้วัยรุ่น ใช้ช้อนได้วัยรุ่น เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเอ้ยไปดูกันต่อนะวัยรุ่น แม่ ไม่รู้จะได้หรอวัยรุ่น ช้อนนะวัยรุ่นเนี่ย ใช้ฟันก็ได้วัยรุ่นไม่ใช้ช้อนเนาะ ใช้ช้อนมันไม่เท่ใช้ฟันเนี่ยวัยรุ่น เห็นไหมวัยรุ่น ฟันยังได้อะวัยรุ่นมือไม่ได้แต่ฟันได้อะ เดี๋ยวให้ดูผลงานวัยรุ่นว่าการใช้ฟัน เกะมะพร้าวเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้าก็ได้พี่โบบอกว่า เห็นไหมวัยรุ่น บอกแล้ว มีตั้งหนึ่งร้อยแปดแปดวิธี ทำไมวิธีนี้มันจะไม่ได้ ต่อเราวัยรุ่น เห็นไหมวัยรุ่น ผมกำลังปอกมะพร้าวแบบใช้ฟัน ใช้มือก็ไม่ได้ดูเปลือกเลยวัยรุ่น ฝานะ แตกไหมเนี่ย ผมมีตัวช่วยวัยรุ่น ใช้ช้อนดีกว่า รู้สึกว่ามือจะชาชาไปแล้ววัยรุ่น งานนี้ บอกเลยวัยรุ่น Fc ชอบแน่ โอ้หอมจัดวัยรุ่น โคตรหอมอะมะพร้าวน้ำหอมอะวัยรุ่น หวานด้วยวัยรุ่น บอกเลยทั้งหอมทั้งหวาน สุดยอดอะวัยรุ่น ดูใช้ใช้มือก็ได้วัยรุ่น แตกไหม มือนี่แตกมะพร้าวไม่แตก ตัวช่วยตัวช่วย มาดูกันว่าอร่อยไหม เออวัยรุ่นเราก็มาถึงในจุดที่แก่มะพร้าว จุดที่เรา ปอกเปลือกเรียบร้อยนะวัยรุ่น เรามาดูว่า เราใช้มือ มือเนี่ย ตีแตกไหม ถ้าไม่แตกผมมีวิธีช่วยมีตัวช่วยวัยรุ่นดูกัน ไม่แตกวัยรุ่น โอ้น้ำกระเด้งออกมานะแตกแตก แต่เพื่อให้เกิดความสวยงามงามมาวัยรุ่น เราใช้ช้อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า มะพร้าวน้ำหอมมันจะหอมแค่ไหน มันจะหอมมันจะหวานเจี๊ยบเหมือนแก้มใครบางคนไหมวัยรุ่นมาดูกัน โคตรได้วัยรุ่น น้ำมะพร้าวก็จะหมด จากที่ได้ดื่มน้ำมะพร้าวนะวัยรุ่น หอมเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมีหมดเลยวัยรุ่น บอกเลยรสชาติก็ได้ใครที่อยากกินนะวัยรุ่น ไปตลาดไปซื้อมาเอง บอกเลยทั้งหอมทั้งหวาน เพราะมะพร้าวน้ำหอมไงวัยรุ่น เข้าใจไหมเนี่ยวัยรุ่นโอเคไหมวัยรุ่น เดี๋ยว ขั้นตอนกินเนื้อต่อวัยรุ่น ไม่ได้วัยรุ่นโอ้ เดี๋ยวดูดู ยังไม่ได้อีก โอ้ วิธีนี้เป็นวิธีเก้าสิบเก้าได้วัยรุ่น มาดูกัน ได้แล้ววัยรุ่นได้แล้ว บอกแล้วโบบอกว่า พี่โบบอกว่า มีตั้งหนึ่งร้อยแปดวิธีวิธีที่ทำเนี่ยเป็นวิธีที่เก้าสิบเก้าก็ได้ หอมเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบวัยรุ่น โอเคนะวัยรุ่น ใครที่อยากกินก็ ไปซื้อเองนะไปปลูกเองไปซื้อเองที่ตลาดหรืออะไรก็ได้วัยรุ่น ไปซื้อที่ตลาดนัดตลาดสดหรือ สวนมะพร้าวก็ได้วัยรุ่น ยังไงก็ ฝาก กดติดตามไปด้วยวัยรุ่นจะไปครับ